สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิติที่ หก คลิปพิเศษนะครับ เนื่องจาก live streaming คราวก่อน ผมได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากมีใครอยากจะให้ผมลอง cast เกมดูเนี่ย ก็ให้ลองขอมาดูนะครับ ถ้าหากมีคนโหวตถึง ห้าสิบ คน ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ แล้วพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้ชมขอมาจำนวนมากเลยครับ ไม่ต้องนับเลยครับ จัดไปครับ SCP Containment Breach ช่วงระหว่างรอโหลดเนี่ย บอกกันก่อนเลยนะครับ ผมไม่ใช่นักแคสเกมมืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีอะไรผิดพลาด หรือว่าเล่นไม่ถูกใจนี่ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ เกมนี้มีบั๊กนะครับ แล้วก็ผมไปหาวิธีแก้บั๊กมาแล้ว เป็นบั๊กที่หน้าประตู แล้วก็ผมก็ลองดูคลิปที่คนเขาเล่นกันมา ว่าเขาเล่นยังไงบ้างเผื่อตัวเองเวลาเล่นเนี่ย ถ้าเล่นผิดขึ้นมา จะได้ไม่อายมากครับ เอาละ ฉากเปิดขึ้นมา เราอยู่ในห้องอะไรสักอย่าง ท่าทางจะเหมือนเป็นห้องขังนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิ กดแท็บขึ้นมานะครับ อ่าน ไม่อ่านดีกว่า คือจริงๆ ถ้าเราไม่เปิดอันนี้อ่านเนี่ย เราจะไปต่อไม่ได้ครับ ก็เลยต้องอ่านก่อน
Hey, they've got some work to do.
เอามาแล้วทหาร
Do me a favor and step out of your cell.
เจ้าตัวบอกว่าอย่า ขัดขืนนะครับแล้วให้เรา
Just follow me.
ตามไป
Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so
ถ้าหากขัดขืนเนี่ยจะ โดนยิง <laughs> เราเดินตามไปก่อน
don't try anything stupid.
Attention. Head.
ช่วงนี้ในเกมตัวเราจะชวนเจ้าทหารคนข้างหลังเนี่ย
Researcher. Furnace. Call. Online.
คุยไปเรื่อยๆนะครับ
Four.
แล้วเราก็เดินไป
Man, I'm hungry. Hey, today's pizza day down at the cafeteria, right?
ผมลองหลายรอบแล้ว
Uh,
ถ้าไม่เดินตาม เนี่ยไอ้คนข้างหน้ามันจะยิงเรา
actually, I Oh, god damn it.
เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามมันไป
That day is ruined.
เรื่อยๆ
The only reason I still come here is for the pizza. I don't know what it is about that pizza, but it's delicious.
ก็ชวนเจ้า คนข้างหลังคุยไปเรื่อยเปื่อยครับ
Tuna casserole, on the other hand, is a disgusting abomination, and it should be locked up in here with the rest of these freaks.
เหมือนกับว่าเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง
Uh, okay.
Feeling out of shape? Drop by the faculty.
ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นบั๊ก
Feel free to participate in a game of community
คือผมพยายามอยู่หลายรอบนะครับ เจ้าทหารเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
Skinner?
เจ้านี่ก็ยืนอยู่เนี้ย ก็เลยต้องลองถอยหลังดูหลายๆรอบ คือจริงๆเนี่ย ไปดูในคลิปของ YouTube เนี่ย บางคนเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปได้โดยเจ้าทหารเป็นคนพา เข้าไป ครับ
Dude, I already hate my job.
แต่ของเราเนี่ยพาเข้าไปไม่ได้ เราก็เลยต้องหลอกล่อมันหน่อย ปรากฏว่าหลอกล่อก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีนี้ครับ
He hasn't left his office.
พิมพ์สคริปต์เลย no clip นั่นแหละ ให้มันรู้ไป คราวนี้มันก็ยิงผมไม่ได้แล้วครับ บุกโลด เราเข้ามาอยู่ในฉากที่หนึ่งของจริงแล้วครับ ปิดสคริปต์ครับ เอาละคราวนี้ตัวใครตัวมันนะเว้ย
Well, we're here. Just get in there,
ประตูเปิดมานี่เหมือนมี
all the inspections, and uh,
นักโทษอยู่แล้วสองคน
probably be
ส่วนไอ้นั่นก็ SCP หนึ่งเจ็ดสาม ไงครับ ไปสวัสดีมันหน่อยหวัดดี ว่าไง เอาประตูปิด ท่าทางไม่ค่อยดีฮะ ใน YouTube บอกว่าถ้าประตูเปิดนี้ให้รีบหนีเลยครับ เร็ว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  หนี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  โอ้ย น่ากลัวมากครับ ถ้าไม่ดู YouTube มาก่อนนี่ผมคงยืนมองมันไปเรื่อยๆ เพราะว่า โอ้ โอ้ เอาเอาโอ้ย ไฟดับ โอ้ โอ้ หนีก่อน หนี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  หนีก่อน ถ้าไม่หนีก็ตายครับ เร็ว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 โอ้
Keep your eyes on it.
โอ้ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
All right.
ในเกมมันเหนื่อยเราก็ เหนื่อย
Keep on watching.
ทำไมมันเล่นยากงี้ในประตู ประตู ประตู เปิดไม่ได้ เอา เอา เปิดไม่ได้ทำไง โอ้ ทำไมเปิดไม่ได้อะ ทำไมเปิดไม่ได้ครับเนี่ย ไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้ดู เอา เอา เดี๋ยว มีประตูอื่นเปล่า เปิดเลยเปิดเลยเปิด เปิด เอา เอาประตูเปิดอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> โทษทีครับ ประตูมันเปิดอยู่แล้วปะโถเอ้ย เอาประตูนี้ได้ไหม เร็วเดี๋ยวมันมา เร็ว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 ไม่เปิด มีประตูอื่นไหมเนี่ย ประตูอื่น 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 ประตู ประตู เปิด เปิด เอ้า ปิดอีก เอ้า โอ้ย ลน โทษ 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 อีกทีทีที โอ้ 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 โอ้ย เหนื่อยมาก มันมันเหนื่อยอย่างเงี้ย เล่นเกมนี้ทำไมมันเหนื่อยจังครับ โอ้ย เอา เร็ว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 เดี๋ยวมันมา ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย เอา เปิดเร็ว เปิด ไม่เปิด โอ้ย ประตูอื่นเร็ว เปิด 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 เปิดแล้วโอ้ย ไปเร็วเลย ไปเร็ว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  โอ้ คราวหน้าไม่เล่นได้ไหมเนี่ย เกมอย่างเงี้ย โอ้ย เข้ามานี่ก่อนนะครับ อืม โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยตามเกมเลยอ่ะ โอ้ เอา อุ้ย ไปไม่ถูก เอากลับมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย เอาเร็ว เปิดไม่ได้ครับ ขออีกที อุ้ย มี มี มีใครนอนตาย แสดงว่ามันผ่านไปเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย เดิน ถ้าเดินกลับ เดินไป เอาทางนี้ดีกว่าเว้ย ทางนี้ดีกว่าครับ ค่อยๆเดิน โอ้ย มันหอบเราก็หอบตาม เออ เอาไปไปไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหม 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 กลัว กลัว โอ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อยู่ไหน ไปทางไหนดีครับ เอาไปทางนี้ก่อน โอ้ อุ้ย อ่า เออ เหนื่อย ทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย ทำไมเกมเล่น เล่นเกมนี้มันมันเหนื่อยจังครับ โอ้ย มีมีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อกระพริบตา เกมนี้มันมีจังหวะกระพริบตาด้วยนะครับ โอ้ย เหนื่อย ไปไปไปก่อน ไปก่อน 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 เร็ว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 เดี๋ยวมันมา จริงๆผมยังไม่เห็นเลยมันอยู่ตรงไหน กลัวมากเลยครับ โอ้ยเว้ย อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ไหว สงสัยโดนกับดักครับ เปลี่ยนเกมดีกว่า ผมเตรียมไว้อีกเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งขอโหลดแป๊บหนึ่งครับ มาดูเกมนี้กันบ้างดีกว่าครับ Let's Kill Jeff the Killer The Asylum เกมนี้ง่ายๆครับ ไปหาเจ้าเจฟแล้วก็ฆ่ามันซะ ระบบเกมไม่มีอะไรยากครับ ศึกษาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ดูก่อนไม่น่าจะเล่นได้ ขอแบบซาดิสครับ Knife Mode ครับ สู้กันด้วยมีด ก็เนื้อหาก็ไม่มีอะไรครับ เราต้องเข้าไปที่บ้านร้าง เป็นคฤหาสน์ร้างนะครับ แล้วก็ในนั้นมันมีเจ้า Jeff the Killer หน้าที่ของเราก็คือ เอาตัวรอดแล้วก็ฆ่าเจ้าเจฟซะ ขอให้โชคดี ลุย นี่มันที่ไหน อืม ง่ายๆครับ เดินไปตามทาง เดี๋ยวก็เจอมั้ง เดินไปเรื่อยๆครับ วิ่งเลย อืม เหมือนเกม SCP เลยครับ ปุ่มเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวตัวเกมเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ ที่ด้านล่างดีกว่า อ่ะ มีเลือดซะด้วย มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน จริงๆเนื้อหาไม่เห็นมีอะไรเลย เอาเข้าไปก่อนครับ มีกำแพงสองอัน บ้าน เอาบ้านทางซ้ายก่อนดีกว่าไหม หรือว่าจะไปทางนี้ เข้าบ้านดีกว่าครับ ไม่มี ไม่มีอะไรยากปะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิข้างนี้ ทางซ้ายไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวไปดูทางนี้บ้างครับ มีบันได มีบันไดก็ต้องขึ้นเนาะ เออยังเหนื่อยจาก SCP อยู่เลยครับ อุ้ยตกใจ ปัดโธ่ หุ่นเฉยๆขึ้นต่อดีกว่า ไหนไหน กุญแจครับ กด F อ่า มีมีอะไรอีกไหม มีดมีดใช่ไหมฮะเดี๋ยวขอมีดหน่อย F F กดหน่อยเออ ได้มีดมาแล้ว
Okay.
คราวนี้เดี๋ยวเรา ลงไปลุยกันต่อเลยดีกว่า นี่ถ้าไม่ได้ดูใน YouTube มาก่อนนี่ ท่าทางจะหน้าแหกมากเลยครับเพราะว่า เหมือนทางมันเป็นเขาวงกตแล้วเราหลงเยอะ เราต้องกลับไปที่ทางเดินก่อนครับ เอานี้แหละเราเข้าไปที่คฤหาสน์ของมันกันเลยดีกว่า นี่ถ้าเราไม่ได้เก็บกุญแจเมื่อกี้จะเข้าประตูนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยว อ่ะใช้กุญแจซะเลยอัตโนมัติครับไม่ต้องเลือก ลุย ไม่มีอะไรใช่ไหม มันมืดมืดนะ ฉากมันมืดมากเลยครับ เปิดประตูกดอะไรเนี่ย F ป่ะอ่า เข้าเข้ามาเก้าอี้อะไรเนี่ย ประตูนี้เข้าได้ไหมฮะ ล็อก ไปหากุญแจก่อน นี่เราต้องหากุญแจก่อนเหรอเนี่ย เออ เอาเอาลุงลุงมาจากไหนลุง ตัวอะไรวะเนี่ย มีดกับขวานเอา อือ เอา <laughs> อุ้ยพลัง พลังหายไปด้วย เดี๋ยวเอาหายไปเลย เดินต่อดีกว่าครับอ่ะพลังมันขึ้นมาได้เอง นี่อะไรเนี่ยศพ ศพเหรอเจ็บเปล่านี่เนี่ย เอาพลังกลับขึ้นมาเต็มร้อยเอาอย่างนี้เราเอามาตะแล้วนี่ ไม่ห่วงแล้วครับ เดินดีๆแล้วกัน อืมในห้องมีอะไรไหมเนี่ย ชอบมีอะไรให้ตกใจเปล่า โดด ไม่รู้โดดทำไมขึ้นมาก่อนนะละลานจริงๆเรา กลัวเดินข้างล่างแล้วมีกับดักแค่นั้นเองครับ ปั่นเล่นซะเลย อ่ะอ่ะรูปใช่ไหม กดผิดโทษทีต้องกด F ได้มาหนึ่งรูปละ อืมอะไรเนี่ยศพนี่เน่นี่เราน่ากลัวกว่าเจ้าเจฟอีกเฮ้ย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 เจ็บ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  นี่อือโอ้ยโอ้ย อืออือโอ้ย เอ้าไม่ตายง่ายเงี้ยเจ็บ นี่เน่ <laughs> หารูปก่อนใช่ไหมเราต้องหารูปให้ครบก่อนประตูนี้เปิดได้ไหม อืมประตูนี้ล่ะครับ เปิดหน่อยดิ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่กล้าเดินพื้นเลยครับกลัวไปโดนสวิตช์อะไรแล้วทำให้สัตว์ประหลาดออกมากลัวมี กลัวมีสัตว์ประหลาดเยอะ นี่ <laughs> กระโดดบนเตียงซะเลยอ่างน้ำแล้วนั่นอะไรอ่ะ มีหัวคนด้วยครับ โอ้ยมันจะหลอนอะไรขนาดนั้น อ่ะอ่ะอ่ะลูก โอ้กดผิดทุกทีเลย F F F เออสองรูปแล้วครับ ไม่เจอหมดหรือยังเอ้าเฮ้ย เอ้ย มาไงเนี่ยอยู่ดีๆก็มีศพช่างมันก็ไม่อยากยุ่งเดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่าไอ้เจ็บ เจ็บนี่แน่นี่อู้โอ้โอ้โอ้ย โอ้ โอ้ยกดยิก ยิกอืมตาย นี่แน่ <laughs> โอ้โหเกมอะไรเนี่ย เอ่อ คราวหน้านี่ถ้าหากจะต้องแคสเกมอีกขอเป็นแนวอื่นได้ไหมเนี่ยอยากเล่นเกมตลกตลกบ้างอ่ะ อ่ะนี่นี่อะไรเนี่ย เปิดหน่อยครับ กด F ใช่ไหม เอากดเกินอีกทีครับอีกที อีกที เออ มีศพอยู่บนตู้ด้วย มีของไหม ไหนขอ ดูตรงนี้หน่อยหมอ หมอถือมีดอ่ะขอมีดเลยครับ อ่าได้ของแล้ว นี่เนี่ยฟันหมอซะเลย มีอะไรกระโดดขึ้นไปได้ไหมเนี่ยกระโดดขึ้นไปได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะกุญแจป่ะครับเนี่ย กุญแจป่ะ ใช่จริงๆด้วย ได้กุญแจแล้ว กุญแจห้องนั้นแง่ๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขึ้นไปข้างบนเผื่อมีอะไร นี่ <laughs> กระโดดได้นี่ อืมเอ้าไม่ถึงไปดีกว่า เดี๋ยวเราต้องกลับไป ประตูหน้าใช่ไหม นี่แน่วิ่งเลย อย่ามีอะไรออกมาเลยกลัวมากเลยครับ นี่ก็สุดทางแสดงว่าผ่านประตูมา <laughs> โทษทีครับ เลยประตู เอาละประตูเปิดได้ยัง เอาละสิ อืมเปิดได้แล้วครับ อะไรอะ เดินไปดูหน่อยสิ อืมมีอะไรไหม มีอะไรไหมมีอะไรไหม มีอะไรไหมครับ มีอะไรไหมครับมีตัวอะไรไหมไม่มี ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมตอนนี้ระวังไปหมดเลยครับกลัวระแวงมากเลยกลายเป็นเล่นเกมนี้ระแวงพอๆกันเลยครับ อะอะอะ ลุง นี่ลุงเกิดใหม่หลายรอบมากเลยมาดีกว่านี่มาผมไม่กลัวแล้วตอนนี้ผมเป็นอมตะ มามานี่แน่นี่แน่อืมโธ่ กระจอกมาก ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีมีรถหนึ่งคันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูป่ะ ไม่กล้าไม่กล้าเข้า <laughs> กลัว หน้าประตูมีอะไรก็ไม่รู้ เอ้า ยังไงก็ต้องเข้าเนาะ เดินเข้าไปเดินเข้าไป เปิดได้ไหมจ๊ะ เปิดไม่ได้ อะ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 เห็นแล้วเห็นแล้วอะไรแวบๆมาซัดกันสักตั้งไหมมาลุงมาเลย เนี่ยต่อให้ลุงชอนี่นี่เป็นไง <laughs> ไม่รู้จักนักฆ่าอมตะซะแล้ว ยิ่งกว่าโซดีแอค ประตูนี้เปิดได้ไหมครับ ประตูเปิดได้ไหม เอาละเข้ามาในห้อง นี่มันห้องเก็บศพใช่ไหมครับ มีศพนอนอยู่ด้วยแล้วก็อะไรเนี่ย ที่ล้างอาบน้ำศพเหรอ มีของไหมเอ่ย เล่นโหมดมีดนี่ไม่มีกระสุนให้เลยครับมีอะไรไหมไม่มี ดูที่ศพหน่อย นี่เนี่ย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปมืออะไรนะได้รูปที่สามแล้วครับ เอ้าเจฟมาไงเนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยน่ะแลกกันคนละทีเลยดีกว่า <laughs> ไม่กลัวแล้วฮะ เปิดประตูก่อนนะ มีอะไรไหม มันน่ากลัวตรงที่อยู่ดีๆอะไรก็มีอะไรวิ่งออกมาน่าละนะลุงลุง ลุงมาเลยลุง นี่นะแลกกันคนละหมัดไม่ลุงตายง่ายเงี้ย มีอะไรไหมที่นี่ มีอะไรไหมมีอะไรไหม เก้าอี้ไฟฟ้าแล้วนี่วางไว้ทำไมเนี่ย แล้วศพไปอยู่ในนั้นทำไมครับเหยียบซะเลยเหยียบซะเลยอืมเหยียบซะเลย นี่แน่ เดินต่อดีกว่าเดินต่อดีกว่าครับ อืม อืมไม่มีไม่มี นี่ประตูเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมไม่ได้ เอตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยผมเดินหลงทางครับ นี่ผมเดินไปหรือเดินกลับไม่รู้แต่เดินไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็อ้าอะโผล่มาครึ่งตัวมาเลยดีกว่า นี่แน่อืออืออือ ว่าไงลุงว่าไง โธ่ ไม่รู้เดินไปก่อน โอ้ยเหนื่อยเอ้าประตูนี้ยังไม่ได้เข้าเหรอครับเอ้ยเอ้าเจฟมาไงนี่ <laughs> โอ้ยเล่นบรรยายไม่ถูกแต่เจอของใช่ไหมใช่ไหม รูปที่สี่ได้แล้ว อืมจะเบื่อกันไหมเนี่ยจะเบื่อกันไหม เอตอนนี้เราต้องหาที่เหลือมันอยู่ที่ไหนอีกอะเข้าไปดูหน่อยฮะ มีอะไรอยู่บนหัวคนไหม มีอะไรอยู่บนเตียงไหม มีอะไรไหม ถ้าไม่มีอะไรจะอยู่ต่อไหมอ้ายเจ็บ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 นี่แน่ตกลงแกเป็นน้องชายหรือพี่ชาย คนดูเขาก็เถียงเถียงกันอยู่ อืม ซัดเข้าให้ โอ้ยจะรอดไหมจะรอดไหม เดินไปบรรยายไปมันยากจริงๆครับ โอ้แล้วจะออกยังไงล่ะเนี่ยห้องไหนฉันยังไม่ได้เข้าบ้างล่ะเนี่ยครับ คุณกำลังชมรายการมิติที่หกคลิปพิเศษนะครับ ห้องนั้นไง เปิดหน่อยครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสารมิติที่หกได้ทาง Facebook เป็นหลักนะครับกดไลค์กันหรือยังเอ่ย มีรูปอีกไหมครับรูปมีแต่หัว อะอะอะใช่ไหม นี่แน่รูปที่ห้า นี่ผมเหลืออีกสามรูปนะครับ จริงๆเนี่ย เอ้าเจฟเจฟมาเลยฉันให้นายก่อน
Okay.
เอาให้อีกทีนี่แน่ฉันมั่งหนึ่งสองสามสี่ <laughs> น้อยน้อย Jeff the Killer เหรอ มีอะไรอีกไหม ชักสนุกครับ ใครมีเกมอื่นแนะนำอีกไหมเอ่ย เล่นไม่บ่อยนะครับ เอาเป็นว่าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเล่นบ่อยๆครับเพราะว่าเล่นไม่เก่ง ไหนไหนมีไหมมีอะไรไหม มีไหมมีป่ะนั่นน่ะ นั่นไงกดผิดอยู่เรื่อยต้องกด F ไงครับหกรูปแล้ว เราต้องหารูปที่เจ็ดเอ้าเจฟมามามานี่แลกคนละทีนี่เป็นไง จะมาสู้กับฉันนี่เร็วไปสิบปีเว้ย จริงๆก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมมานานมากครับ
Okay.
ไม่เคยคิดเลยนะฮะว่าเกมสมัยนี้มันจะน่ากลัวขนาดนี้ ใครมีเกมอะไรที่มันไม่ต้องใช้สมาธิเยอะๆไหมครับ ห้องนี้ไหม ห้องนี้เมื่อกี้เข้ามามันไม่มีใช่ไหม มันมีหรือเปล่าขอดูอีกทีฮะเอ้านี่ใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่ป่ะนั่นไง F อ่าเจ็ดแล้วครับเหลืออีกรูปเดียว เดินให้สุดทางอีกสักทีดีกว่าครับเผื่อหลงลืม อ่ะอ่ะอ่ะนั่นไงเอากดผิด ต้อง F ไง <laughs> ครบแล้วครับแปดรูปครับ คราวนี้ก็ไปที่ทางออกครับ ทางออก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  ทางตันนี่ไงทางตันทางตันปุ๊บออกทางนี้มีเลือด เอ๊ะโอ้โห ยืนกัน มากันเอ้ามาตรงนี้มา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 ลุงลุงมามามา อืมอืมอืม มา มามามาเข้ามาให้หมด อ่าสองคนลุงมาสองคน เดี๋ยวเราล่อมาทีละตัวได้ไหม เอาวิ่งมาพร้อมกันเลยมา มา มานี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงหามีทำตั้งตั้งท่าอะไรเนี่ย นี่แน่ตาย ตายท่าสวยซะด้วยลุง อ่ะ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 มีใครอยู่ตรงนั้น เจฟนายใช่ไหมนายเป็นน้องชายหรือเป็นพี่ชายเจ้าลิวฮะมาเข้ามา มาแลกกันแลกกันมาหนึ่งทีมา ตายซะนั่นแหละ ซ้ำสักหน่อยมะนี่แน่นี่ <laughs> เอาหาทางออกก่อนดีกว่าครับ ทางออกทางออกทางออกอยู่ตรงนี้นี่ไงทางออก มีอะไรไหมมีอะไรไหมจะมีอะไรอีกไหม อ้าว อ้าว ดูเหมือนว่า Jeff the Killer จะมีจริง เจอกันคราวหน้าในฉากต่อไปฮะ อ๋อจบแล้วเหรอครับ โอเค จบแล้วใช่ไหมฮะ งั้นไปแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมมาจนจบ คงไม่ได้เล่นอีกแล้วครับ ยกเว้นว่ามีคนขออีกสักสองร้อยคนอาจจะเล่นก็ได้ ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อน หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี เอาหน้าไม่เอาแล้วนะ